รอยยิ้มหวานๆปรบมือ
ต้อนรับปุ๊กกี้นันทิยาครับ
ลูกสาวผมลูกสาวผม ลูกสาวลูกสาว
ทำเองไหม
ไอ้
จะสักกี่ปีให้รอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝัน เป็นคู่ครองเพราะความรักที่คอยหมายปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกันเพราะความรักที่คงมันไม่พันไม่แปลแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปี จะรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชมรอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยวรักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปีจะรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชมรอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยวรักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ ขอบคุณค่ะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เฮ้เฮ้เฮ้
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ขอบคุณค่ะ
โอ
ไอ้ยา
้
แต่อาจารย์แจ้งไปจำวัดเลยเหลือเชื่อ พี่น้องครับฝากลูกสาวคนนี้เอาไว้น้องปุ๊กกี้
ครับ
ค่ะ
นันทิยานามสกุลเพชรซิ่งครับเรียนชั้นม.6 โรงเรียน
กัลยาณีศรีธรรมราชค่ะ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์สุพจน์อาภิศักดิ์มนตรีมีโอกาสทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปประกวดรายการได้ลูก
ร้องเต้นเฟ้นดาวค่ะ
ร้องเต้นเฟ้นดาว
ค่ะ
ทำไมน้องปุ๊กกี้มาชวนพี่ซีไปด้วยลูก
อายุเกิน
<laughs> พี่ซีน่าจะ
เสียงไม่ดีเหรอ
เกินค่ะอายุเกิน
อายุเกิน
ไม่ใช่อายุเกินอย่างเดียวสมองก็เกินเพื่อนกัน
ปุ๊กกี้ร้องเพลงกับพ่อครูชอมาแล้วกี่ปี
6 ปีค่ะ
6 ปี ตอนนี้มีความสุขไหม
มีความสุขมากค่ะ
พี่น้องครับมีอยู่วันหนึ่งน้องครูเชาจัดรายการอยู่ที่สำนักงานมีอาจารย์ยินศิลาเล่งครับ
ครับ
คนที่ดูแลแกรมมี่เคเรือฮอมาสำนักงานน้องกูเช่าและบอกว่าอยากจะได้น้องปุ๊กกี้วันนั้นน้องกูเช่าโทรศัพท์ปั๊บปุ๊กกี้อยู่ไหนลูก แม่มันโอรอง พาไปเที่ยวปัตตาลุงลูกครับ ปุ๊กกี้ไม่ธรรมดานะครับปุ๊กกี้มีผอเป็นทหาร
ครับ
เป็นทหารพลรมแม่ปุ๊กกี้ไม่ธรรมดาครับเป็นผู้ทหารเลยครับ
เขารู้แล้ว
เอามาเนอะ
เป็นเมียไม่อะป่ะ
เอาเมียลูก
เมียค่ะ
มีโอกาส มาถาอาจารย์ยิ่งในวันนี้ครับทำสัญญาเรียบร้อยจบม.6
ค่ะ
ปีนี้ก็ฝากชื่อไว้นะครับผมไม่ได้ใจว่าแกรมมี่จะเปลี่ยนชื่อไหม
ค่ะ
ปุ๊กกี้นันทิยาหรือว่าเขาจะชื่ออะไรก็แล้วแต่แหละครับแต่อย่างน้อยลูกสาวคนนี้ไปจากเวทีพอแล้วก็พอมีความสุขมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก่อนจะไปวันนี้มาก็ปอนปลาก็ปอนปตันเจิมก็ปอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาเดเจ้าอาวาสก็ปอนคนหน้าเวทีทางบ้านรองซดโชว์สักนิด
ได้ค่ะ
อยากจะโชว์ไปไงลูก
นักร้องบ้านนอกค่ะ
นักร้องบ้านนอกว่างอีมีโอกาสโด่งดังเหมือนผีใบเตยได้วันนี้ต้องเดินตามเส้นทางพี่น้องปรบมือสักครั้งฟังรองซดนักร้องบ้านนอกปุ๊กกี้นันทิยาครับ
ค่ะ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่า ให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ
โกเกียรติชีเค
อ่า
จ่ายก่อน 1,000 มาเลย ลูกเศร้าโกเกียรติมาเลยมาเลยนะครับวันนี้ขอบคุณโกเกียรติซีเคครับพี่น้องครับประธานชมรมคนลุ่มน้ำนะครับ
ครับ
ขึ้นมาแล้วตอนเดียวจะมอบให้ทีมงานน้องกูเช่าอีก 10,000 บาท
โอ้ไอ้ยะ
ว่าช่วยจัดการน้องๆนะครับปรบมือสักครั้งครับประธานชมรมคนลุ่มน้ำหมอพานลูกสาวปุกกี้ 1,000 บาท ก่อนจะไปกรุงเทพ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
โอ้
แม่เอ้ยแม่ดูโอโรติดแม่มือี่
น ถ้า500มันจะย่อแค่ครึ่งเดียวนะนี่1,000มันย่อถึงพื้นเลยเนาะ
ฝากลูกสาวคนนี้นะครับนะถ้ามีอัลบั้มมาได้ให้กำลังใจเธอมาร้องเพลงคารวะครูทุกปี และก็บอกแล้วว่า
ค่ะ
ให้จำไว้เลย8 สิงหาปุ๊กกี้จะดังหรือไม่ดังหนุ่ยต้องมา
ค่ะ
นะครับวันนี้คารวะครูดูแลน้องข้องใจสถาบันนี้เป็นการมาเสริมเติมแรงใจอีกสักครั้งปรบมือกับปุ๊กกี้นันทิยาครับไปลูกไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครูเชาโช ครูเชาโช ครูเชาโช